โอเคค่ะ เข้ามาแดนเนรมิตของเด็กๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้พักผ่อนไปนิดนึง นั่งได้อะไรได้ใช่ไหมคะ นี่สมบัติกองไว้อยู่ตรงนี้นะ คุณพี่มาวินซื้ออะไรมา ไม่ได้ซื้อเล่นเกม ได้นะคะ เห็นไหม นี่เมืองเนรมิตของเด็กน้อย นะคะ Vad ska du? วู้นะน่ารักนะ เมืองเด็กน้อย เมืองเนรมิต มาวิน มาโก้ มาโก้ titta det här ได้ เป็นยังไงล่ะ โลกของเด็ก อ๋อ นางอยู่บนภูเขาไฟนะคะ Bra Igen igen อีกครั้งนะคะ อีกครั้ง อู้ อู้ เมืองของเด็กน้อย เมืองเด็กๆ มาโก้ ฮัลโหล älskling มาโก้ เจอเพื่อนใหม่อีกแล้ว ทักทายอีกแล้ว มาโก้นี่นางพูดเก่งมาก มาโก้ Jag ser in där, in bakom där. Vill du ha? โอเค Bra. เด็กน้อย Kan du gå upp? Hello? Marco, kan du gå upp? Vill du ha? Gå upp den? Bra.
คุณนะครับ Kan du Vad är det bästa?
Det här.
Marvin, jag tänker vi går upp till vänta, vänta, vänta.
Jag menar de här dockan så de kan åka med oss.
Okej.
Inte gå ut.
Gå upp till pappa ma nej, pappa vatten till du.
Okej. Jag väntar här.
Okej, bra. Du kan ta till Marco samma.
Okej, så jag väntar. Okej. Ni har varit här.
Springa! Springa! Hoppa! เหมียว ดูเด็เห็นว่าสบายเลย ดิฉันก็นั่งพักสบายเห็นว่าเหมียว มาโก้ มาวิน kan du komma träffa till อ๋อ syster pappa มาโก้ kom kom
Jag
komma träffa syster pappa.
har
โอเค jag går till pappa tusti โอเค
Du kan gå på vänta här sig.
Komma till mig. นี่เหมียวดูน่ารักไหมนี่ เด็กน้อย ที่เล่นของเด็ก นี่ดูผมเดี๋ยวผมน่ารักเชียวอยู่ไหนแล้วเนี่ยเหมียว พิมพ์ได้นะจ๊ะพิมพ์ได้ลูก อยู่ไหนแล้วหนูว่าหนูอยู่ไหนแล้ว เหมียวดูเด็กฝรั่งเด็กหัวหน้าดึงผมจริงเลยดูเด็กหน้าจิกผมหน้าดูเลย <laughs> และถือ โอกาสชาร์จแบตเตอรี่ซะหน่อย ดูที่ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ตรงไหน โอเคเจอที่ชาร์จแบตแล้ว เมื่อกี้ไม่มีเด็กเลยเราอยู่กันแค่สองคนแต่ตอนนี้เด็กเพียบเลย มาโก้ kom kom มาโก้ Snälla komma till mig มาโก้ Snälla kom kom มาเที่ยวฟาทีเนอร์ sister ป๊าป๊าสวัสดีครับแหมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้มัน
แสบแสบ มาโก้ <laughs> ตายแล้วมาโก้ตายแล้ว
Jag
Jag vet, jag går till pappa Kusti, โอเค เดี๋ยวก่อนจะไปซื้อของก่อนซื้อน้ำให้เด็กกินก่อนโอเคเนาะจ้า